ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนมอิมนะครับ ก็วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู มะม่วง น้ำดอกไม้สีทองที่ทำการดึงไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนนะครับผม ตอนนี้ก็อายุครบหนึ่งเดือนแล้วนะครับผม ไปดูกันว่า เขามีพัฒนาการถึงไหนแล้วนะครับผม เดี๋ยวตามพนมอิมไป ดูสวนมะม่วงกันนะครับผมไปกันครับ นี่ครับเพื่อนๆนี่คือช่อดอกมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะฮะ อายุครบหนึ่งเดือนนะครับผมเริ่มจะ เห็น เม็ดอ่อนๆนะครับเริ่มติดเม็ด ขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ฮะ นะครับตอนนี้พระน้ำอิมเดินเข้ามาที่สวนนะฮะ ทั้งผึ้งทั้งแมลงวันนะครับผม ตอมช่อดอก นะครับหึงไปทั้งสวนเลยนะครับ เพราะว่าช่อดอกเขาส่ง กลิ่นหอมนะฮะ ทำให้ แมลงนะครับผมได้มา ดูดน้ำหวานนะครับที่สวน ตอนนี้ที่สวนก็ ทั้งผึ้งนะครับทั้งแมลงวันนะครับหึงทั้งสวนเลยครับตอนนี้เพื่อนๆ ก็ระยะนี้นะครับผม เรื่องการใช้ยานะครับ ถ้าเกี่ยวกับยาฆ่าแมลงนี่เลี่ยงได้เลี่ยงนะครับเพื่อนๆนะเพราะว่า ระยะ ผลิต ลูกอ่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ยาฆ่าแมลง เดี๋ยวผึ้งเดี๋ยวแมลงวันเขาจะตายนะครับเขาจะไม่มาผสมเกสรให้เรานะครับเพื่อนๆ ตอนนี้หน้าที่ของ ผึ้งทั้งแมลงวันเขาก็ทำงานอยู่นะฮะ เขาก็มาช่วยผสมเกสรให้เรานะครับเขาก็ดูดน้ำหวานไปนะครับเพื่อนๆเนี่ยฮะ ก็ที่สวนมะม่วงแปลงนี้นะครับก็มีทั้งบานแล้วติดเม็ดแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะบานนะฮะ เนื่องจากเราดึงสองรอบนะครับ ก็ห่างกันห้าวันนะครับผม ผลที่ได้ก็ช่อดอกอาจจะออกไม่พร้อมกันนะครับเพื่อนๆนะฮะ เนี่ยอันนี้กำลังจะบานนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวยังไงพระน้ำอิมจะคอยอัปเดตนะฮะ สวนมะม่วงแต่ละแปลงละแปลงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่ครับผม ก็ ผึ้งเขาก็ทำงานนะครับ เนี่ยฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงสายๆแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะ ก็แดดก็เปรี้ยงเลย เมื่อเช้ามีลมหนาวพัดเข้ามานะครับ ก็ทำให้ พระอิมได้สบายใจครับผม ลมหนาวพัดมาแล้วนะครับ เนี่ยเพราะว่า ดอกมะม่วงพระอิม บานนะครับระยะติดเม็ดถ้าฝนมาก็ถือว่าแย่เลยนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้บานทั่วสวนแล้วครับ นี่ครับเพื่อนๆ ติดเม็ดมีให้เห็นบ้างนะครับ เนี่ย ช่อไหนบานแล้วก็ เริ่มเห็นเม็ดนะครับเพื่อนๆนะฮะ ครับ อบอวลไปด้วยกลิ่น เกสรของอดอกมะม่วงนะครับแล้วก็ เสียงหึ่งหึ่ง ของแมลงนะครับทั้งผึ้งทั้งแมลงวันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวยังไงพระอิมจะคอยอัปเดตนะฮะ ทุกสวนทุกแปลงที่พระอิมได้ทำมะม่วงนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับผม ยังไงก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้พระอิมทำคลิป ต่อๆไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ